สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้พบบ่าวลำปางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปดูว่านอกจากอ้อยอุตสาหกรรมหรืออ้อยโรงงานแล้วนั้น ยังมีอ้อยอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนไปฟังก็ช่วยกดแล้วก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับอ้อย มาฝากชาวเกษตรกรและผู้ที่สนใจจะปลูกอ้อย อ้อยมีหลายประเภท และการนำไปใช้ประโยชน์ก็มีหลายประเภทเช่นกัน ส่วนใหญ่ประเทศไทยก็จะปลูกอ้อยด้านทำอุตสาหกรรมแปรรูปเป็นน้ำตาล ซึ่งนิยมปลูกกันเป็นอย่างมาก ทำตัวเงินให้กับชาวเกษตรกรเมืองไทย ชาวไร่อ้อยบางคนอาจจะคุ้นเคยมากที่สุดคืออ้อยโรงงาน อ้อยหรืออ้อยอุตสาหกรรม ซึ่งมีความหมายเดียวกัน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไม่ได้มีอ้อยโรงงานอย่างเดียวนะคะ ที่เราสามารถจะแบ่งเป็นประเภทได้ก็คือเป็นสามประเภท คือประเภทแรกอ้อยอุตสาหกรรมหรืออ้อยโรงงาน อ้อยที่เป็นวัตถุดิบหลักในการอุตสาหกรรมน้ำตาล ซึ่งมีค่าบิกมากกว่า ยี่สิบ และมีเยื่อคือไฟเบอร์นะคะ ค่อนข้างสูงปริมาณจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ขาดหรือเป็นผงขณะหีบ พันธุ์ที่นิยมปลูกกันมาก คือมีพันธุ์ขอนแก่นสาม พันธุ์ แอล เค เก้าหนึ่งขีดหนึ่งหนึ่ง พันธุ์ทองภูมิหก สามสายพันธุ์นี้นิยมปลูกในเมืองไทยมากที่สุด คือให้ผลผลิตที่ดี ทำเงินได้มาก ประเภทที่สองคืออ้อยคั้นน้ำ อ้อยประเภทนี้ถ้าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่ารสชาติของน้ำอ้อย หอม ความหวานนุ่ม นิยมดื่มกันมากในเมืองไทย อ้อยประเภทนี้ก็คือ ต้องนิ่ม เหนียว ไม่กรอบ ชานอ้อยเนี่ย จะถึงจะไม่ปนมากับน้ำอ้อย เวลาคั้นออกมา น้ำอ้อยเมื่อหีบออกมาเนี่ย หลังจากการปอกจะมีสีเหลืองอมเขียว สีจะไม่คล้ำนะคะ ไม่เป็นสีน้ำตาลเข้ม ค่าบริกอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ถึงจะเหมาะในการดื่ม น้ำอ้อยจะไม่รสหวานจัด จะนุ่ม พันธุ์ที่นิยมปลูกมากที่สุด คือพันธุ์สิงคโปร์ สุพรรณบุรี ห้าสิบ พันธุ์ศรีสำโรงหนึ่ง นิยมปลูกกันมากในเมืองไทย อ้อยชนิดสุดท้ายก็คืออ้อยเคี้ยว คือทานสด ที่เรารู้จักกัน จะมีเยื่อใยน้อย ลำต้นตรงนะคะ เนื้อกรอบไม่แข็ง เพราะเราใช้รับประทานสด พันธุ์ที่นิยมปลูกกันมากคือพันธุ์ขาไก่ พันธุ์มอริเซส และบาริต้า ซึ่งนิยมปลูกกันมาก เพราะมีรสชาติที่กรอบ ไม่แข็ง เกษตรกรคนไหนที่สนใจปลูก ยังไม่ทราบสายพันธุ์ หรือยังไม่ทราบว่าตัวเองจะปลูกประเภทไหน ข้อมูลที่ให้ไปข้างต้นท่านสามารถศึกษา ถ้าอยากจะปลูกในด้านอุตสาหกรรม แปรรูปเป็นน้ำตาล ท่านเลือกประเภทที่หนึ่ง ส่วนประเภทที่สอง คือน้ำอ้อยสด ท่านก็เลือกประเภทที่สอง ท่านอาจจะนำไปขายเอง ไปแปรรูปเป็นน้ำอ้อยขายเองก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเป็น อยากทำปลูกอ้อยเคี้ยว ท่านก็เลือกเลือกประเภทสุดท้าย ข้อมูลข้างต้นอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบางท่านที่สนใจ เราก็นำข้อมูลนี้มาฝากท่าน ครั้งต่อไปถ้ามีข้อมูลดีๆ เราจะนำมาฝากชาวเกษตรกรและผู้ที่สนใจทำด้านการเกษตร เราจะนำมาฝาก ขอบคุณสำหรับการติดตาม และวันนี้เราขอจบแค่นี้ หวังว่าวันข้างหน้า คงได้เจอกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ